สวัสดีค่ะ 안 녕하 세요 KT.VISA นะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็อยู่กับคุณลูกค้าสุดสวยของเรานะคะ ซึ่งวีซ่าเพิ่งผ่านเลยวันนี้นะคะเดี๋ยวมาทำความรู้จักกันเลยค่ะ
<laughs>
คุณลูกค้าชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อพิมพิสาค่ะอืม
จุดประสงค์ในการไปเกาหลีครั้งนี้คือต้องการไปทำอะไรคะ
ก็ลูกสาวได้รับเชิญค่ะไปงานประกวดเดินแบบค่ะแล้วก็เลยต้องไปกันทั้งหมดเลยค่ะเอ่อลง เค อี ที เอ ไม่ผ่านอยู่คนเดียวเลยแล้วก็พี่มีเงื่อนของเวลาค่ะว่าอุ๊ยมันกระชั้นชิดแล้วก็เราเพิ่งได้รับการ confirm เราก็ ติดต่อมาทาง เค ที ค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะหลังจากที่แบบวีซ่าของเราผ่านแล้ว
โอ้ดีใจมาก เพราะว่าพี่พี่ค่อนข้างรู้สึกแบบกังวลเพราะว่ามันมีเงื่อนเวลาแล้วก็แบบเวลามันพอดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ต้องขอบคุณ เค ที นะคะเพราะว่าเอ่อพี่ว่าสำคัญเลยคือเอกสารเรื่องเอกสารครบถ้วนนะคะก็ที่เหลือก็รอทางสถานทูตนะคะเอ่อพิจารณาตามตามเวลาที่ที่กำหนดก็ถือว่าแบบ ตรงเวลาเป๊ะเลยค่ะ ทันพอดี
เป็นเคสที่ค่อนข้างลุ้นกันมากนะคะ
ใช
เพราะว่าต้องบินพรุ่งนี้แล้วนะคะ
่ ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วประทับใจในบริการ เค ที อะไรบ้างคะ
สิ่งแรกเลยเนาะความแม่นของเอกสารเพราะว่าไม่มีอะไรที่ต้องยื่นเพิ่มเติมเลยพอเราไม่เสียเวลาตรงนั้นปุ๊บเรานับเวลาตามที่สถานทูตกำหนดเลยแล้วก็อีกอันนึงคือด้วยความที่พี่ค่อนข้างกังวลทาง เค ที เองไม่ไม่ปฏิเสธที่จะช่วยเหลือในในทุกครั้งที่พี่บอกว่าเอ้ยพี่ไม่สบายใจจังเลยเออช่วยพี่หน่อย <laughs> พี่ทำไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้คำแนะนำค่ะทุกครั้ง
อยากจะแนะนำอะไรให้กับคนที่แบบอุ๊ยลง เค ที เอ ไม่ผ่านเหมือนเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ถ้าเรารู้เร็วว่าตัว เค อี ที เอ เราไม่ผ่านนะคะเราต้องมีแผนสำรองและเราต้องเริ่มศึกษา เอเจนซี่อย่างน้อยๆวันนี้ได้รู้จักแล้ว เค ที วีซ่า <laughs> ก็ ปรึกษาดีกว่าค่ะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ หรือว่าเอเจนซี่ที่เขามีความชำนาญ
เต็มสิบให้เท่าไหร่ดีคะ
อืมพี่ให้สิบเอ็ดได้ไหม
ปังมากนะคะ ก็เรียกได้ว่ายินดีกับคุณลูกค้าด้วยเอาวันนี้ก็
ได้ค่ะ
ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเค ที ด้วยนะคะ <laughs>